ส่วนอีกหนึ่งเรื่องไปดูกีฬามหาวิทยาลัยกันซะหน่อยครับ เพราะว่าศศิกานต์ ทองจันทร์ที่เป็นสุดยอดนักกีฬาเทควันโดสาวทีมชาติไทย เธอเองก็คว้าเหรียญทองกีฬามหาวิทยาลัยก่อนที่หลังจากนี้ฮะอีเวนต์ใหญ่รออยู่ครับพี่ซี
ครับผม
นั่นคือเรื่องราวของโอลิมปิกที่ฝรั่งเศส
อืมครับ
ในขณะที่การแข่งขันว่ายน้ำครับ การแข่งขันก็เป็นการแข่งขันเริ่มต้นวันแรกกมลชนกขวัญเมืองก็เก็บ2เหรียญทอง เดี๋ยวไปติดตามพร้อมกันครับ
ครับ
อ้าว
ที่แม้ลำบากและห่างไกลทุกคนมาที่นี่นั้นมีเป้าหมายที่เดียวกันเข้ามาเพื่อชิงชัย
วันที่ 3 ของการแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทยครั้งที่ 49 นนทรีเกมส์ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสน รายการที่น่าสนใจอยู่ที่เทควันโดรุ่น 67 กิโลกรัมหญิง ศศิกานต์ ทองจันทร์เจ้าของเหรียญทองมหาวิทยาลัยโลกครั้งล่าสุดที่นครเฉิงตูนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยปี 1 ในฝ่ายน้ำเงินผ่านเข้ามาชิงชนะเลิศกับชิชนกหมายเหนียวกลางจากกรุงเทพธนบุรีคู่นี้ซ้อมมาด้วยกันจึงรู้ทางเป็นอย่างดีก่อนที่ใบเตยศศิการจะเบียดชนะไปในช่วงท้ายยกแรก 10-8 แต่ว่าในยกที่ 2 แพ้ไป 0-1 ต้องมาตัดสินในยกที่ 3 และก็เป็นศศิการเร่งเครื่องเอาชนะในยกตัดสิน 8-2 คะแนนศศิการดีใจกับเหรียญทองกีฬามหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทยสมัยแรกหลังจากนี้จะเก็บตัวฝึกซ้อมเพื่อเตรียมคัดเลือกโอลิมปิกในศึกชิงแชมป์เอเชียที่จีน
ก็ถือว่าตื่นเต้นพอใช้ได้เลยค่ะ หนูก็ เหมือนว่าคู่ต่อสู้คนนี้เขาก็ซ้อมมาด้วยกันค่ะ แล้วก็เลยแบบพอจับทางกันได้บ้าง ค่ะ มันก็เลย สูสีอยู่นิดนึง ก็พอใจมากค่ะ จริงๆแล้วหนูเป็นคนไม่ค่อยเล่นกาดซ้ายค่ะ ก็คือขวาหน้า แต่ว่านี่ก็เป็นครั้งแรกค่ะที่หนูเล่นขวาหน้าแล้วทำให้ชนะได้ค่ะ ตอนนี้ก็ พอนักกีฬาคัดโอลิมปิกนะคะเขาก็จะพาเข้าไปซ้อมฝึกซ้อมเหมือนซ้อมอยู่บนเขาอะค่ะ เหมือนเป็นแบบห้องความดันแล้วก็คอยซ้อมตอนเช้าค่ะ ก็เพิ่มความแข็งแรงเล่นเวทมากขึ้นค่ะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกหนูด้วยนะคะ พวกหนูตั้งใจซ้อมมากค่ะ แล้วก็ ทำเพื่อแมตช์นี้ค่ะ ก็อยากจะไปโอลิมปิกกันทุกคนก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกหนูทุกคนด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ว่ายน้ำเปิดสระวันแรกเริ่มด้วยรายการฟรีสไตล์ 200 เมตรหญิงกมลชนกขวัญเมืองเงือกสาวทีมชาติจากกรุงเทพธนบุรีซึ่งสร้างสถิติใหม่กีฬามหาวิทยาลัยในรอบคัดเลือกด้วยเวลา 2 นาที 3.92 วินาทีในช่องว่างที่ 4 แซงขึ้นนำหลังจากกลับตัว 25 เมตรแรกจากนั้นเร่งสโตรกแตะขอบสระเป็นคนแรกเวลา 2 นาที 8.03 วินาทีคว้าเหรียญทองแรกของกีฬาว่ายน้ำนนทรีเกมส์ เหรียญเงินเป็นของกมลลักษณ์ตั้งนภาการจากมหาวิทยาลัยรังสิตและเหรียญทองแดงพันนิตาชวานุชิตจากจุฬาลงกรณ์ จากนั้นเงือกเนยมาคว้าเหรียญทองที่ 2 ได้อีกจากประเภทผีเสื้อ 100 เมตรโดยกีฬามหาวิทยาลัยครั้งนี้กมลชนกลงชิงชัยถึง 9 รายการ ทางด้านยูยิสูรอบชิงชนะเลิศประเภทจับล็อกรุ่น 46 กิโลกรัมหญิง นักกีฬาทีมชาติเจอกันเอง ปรากฏว่ากันจุธา
ต่อไปเป็นการแข่งขันรอบชิง
ภัทรบุญซ่อนฝ่ายน้ำเงินจากกรุงเทพธนบุรี จับล็อกสายฟ้าเพชรดี จากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ จนขอยอมแพ้ไปในเวลาไม่ถึง 1 นาที คว้าเหรียญทองที่
ผลการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศ
8 กีฬายูยิสูให้กับกรุงเทพธนบุรี
ฝ่ายน้ำเงิน การจุฑา ภัทรบุญซ่อนมหาวิทยาลัยกรุงเทพ
มาต่อกันที่กีฬาประเภททีมฟุตซอลชายรอบแรกสาย F มหาวิทยาลัยปทุมธานี รองแชมป์ครั้งที่แล้วในเสื้อชมพู นัดแรกชนะมหาวิทยาลัยพะเยา 4-1 ลงสนามพบกับน็อตกรุงเทพ ครึ่งแรกแข้งโต๊ะเล็กปทุมธานีขึ้นนำ 1-0 จากปราโมทสมบูรณ์ผล จากนั้นครึ่งหลังมาบวกเพิ่มอีก 1 ลูกจากณัชนนท์แสงทอง จบเกม มหาวิทยาลัยปทุมธานีชนะ 2-0 คว้าชัย 2 นัดรวดเข้ารอบ 2 แน่นอนแล้ว ปิดท้ายที่สปักตะกร้อทีมเดี่ยวชายรอบ 2 มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประกอบด้วยสุกรินทร์นวลศรีณัฐวัฒน์นาคใหญ่ และกิติศักดิ์เขียวหวาน เบียดเอาชนะ มหาวิทยาลัยกรุงเทพอย่างสนุก 2-1 เซต 23-21 15-21 และ 21-13 ผ่านเข้าสู่รอบ 3 ต่อไป สกลการบุตรถ่ายภาพ นิติพันธ์สมบุติรายงานจากจังหวัดนครปฐมครับ